สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ มาย่างเข้ามาทางหน้าวิกครับ หน้าวิกหมอลำ โอ้ อยู่พุ้นครับ หมอลำหันหน้าเข้ามาทางห้างนะครับ วันนี้ ปกติรอบก่อนเฮาเล่นอยู่นี่ครับ หน้าสังกะสีสุดอยู่หม่องนี้ หลังเวทีอยู่ตรงอิหยังอะ เป็นรถรางติพี่น้องนะครับ รถรางบ้านผีสิง บ้านผีสิง แล้วก็ม้าโยก ม้าโยก ม้าหมุน นี่แหล่งช็อปมื้อแลงนะครับ นี่อันนี้จะเป็นลานเบียร์นะครับ มีเวทีคอนเสิร์ตพร้อม เรียกว่าเป็นสถานที่นั่งดื่ม นั่งลิง นั่งดิ้ง นั่งลิงพะนะ นั่งดิ้ง นี่เป็นร้านเครื่องใช้นะครับ เครื่องเล่นของเด็กเล่นนะครับ เป็นเด้งดึง มาเจออยู่ข้างสไลเดอร์เนี่ย บัดสิเจอมาพ้ออยู่เด้งดึง เด้งดึงนี่แหละ นี่พร้อมบ้านผีสิงนะครับ เที่ยวบ้านผีสิงมีของเล่นหลายอย่างหลายแนวพี่น้องนะครับ นี่ด้านนี้เป็นสถานที่จอดรถลูกค้าสำหรับห้างเยสบางพลี ด้านในนี่ก็ยังเรียบร้อยแล้ว เข้าไปสำรวจแล้วนะครับ ผมมาเลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มีหม่องอยู่หม่องกินของใช้ของเล่นมื้อแลงเพียบ พาลูกพาหลานพาลูกพาเต้ามาเล่นเด้อพี่น้องเด้อ พาลูกพาเต้ามาเล่น ส่วนเวทีคอนเสิร์ตย้ายไปอยู่หม่องมุมทางนี้บัดทีนี้ ฟางฝาง เอาควันมาแหย่กันอยู่หม่องนี้แหละพี่น้อง เวทีหมอลำก็ตั้งอยู่หม่องพุ้นหม่อง คนหลายหลายรอบก่อนก็ดี มาวันนี้ เป็นงานของป๋าช่วยจัดนะครับ งานป๋าช่วย ลูกสาวลูกชายเพิ่นนะครับ ทีมงานเพิ่น จัดหลายวันนะครับ ถึงวันที่ 15 งานถึงวันที่ 15 ธันวา ป๋าช่วยพาม่วน เจลีพาเพลิน ชนีการันตีได้ และคุณเปิ้ลบางพลี ทีมงานเพิ่นจัดงานมีหลายมื้อครับ วันที่ 1 ธันวา เล่นไปแล้ว ปฐมบันเทิงศิลป์ วันที่ 2 เป็นรถแห่นะครับ วันที่ 3 ใหม่พัชรี วิเชียรชัยเลิศ วันที่ 4 วงบารมีชมฟรี วันที่ 5 มนต์แคนแก่นคูนครับ วันที่ 6 เห็นปะ วันที่ 2 รถแห่ วันที่ 3 ใหม่ วันที่ 4 วงบารมี วันที่ 5 มนต์แคน วันที่ 6 พีเสดิร์ด วงพีระมิด วันที่ 7 ยุกิไหทองคำ วันที่ 8 นั่นเมกอภิสิทธิ์นะครับ อันนี้เห็นเพิ่นไล่อยู่ของมือปราบจอนนี่ เพิ่นมาไล่อยู่ ลงในเฟซในไลน์อยู่นะครับ วันที่ 9 เนสกาแฟศรีนคร วันที่ 10 มื้อนี้สาวน้อยแพงครับ มื้ออื่นเป็นงานชมฟรี บางนัด ฟิวเจอร์แบรนด์นะครับ 12 ก็ชมฟรีคือกันนะครับ วงศรีสุรา 13 เสียงอีสานอยู่หม่องนี้ครับ 13 ธันวา 14 ธันวา วงพีระมิดชมฟรี อีกเทื่อหนึ่งอยู่หม่องนี้ครับ แล้วก็ 15 เนตรพรอำนาจอยู่หม่องนี้ มื้อแลงนี่แหละพี่น้องครับ ไปงาน หน้างานอยู่ตรงนี้ งานก็ตั้งเรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ส่วนหนึ่งก็กำลังลง โอ้ มีเวลาซักผ้าซักแพรนะมื้อนี้เนาะ คือบ่ซักมื้ออื่น มื้อสินอนสบายๆ เออ มื้ออื่นพักซะติ มื้ออื่นตั้งฮ้านน่ะ เออ มื้ออื่นได้เล่นเด้ มื้ออื่นไปฮอดไปตั้งดิ ฮะ <laughs> มื้ออื่นผู้ใดว่าได้พัก มื้ออื่นมีงานเด้อ มื้ออื่น
ตั้งแต่ครับ ตั้งแต่
ตั้งวัดบางพลีตัวมื้ออื่นไหม
วัดบางปิ้ง
เออ วัดบางปิ้งไหม
สองมื้อเลิกเนี่ย
บ่ วันที่ 12 เล่นฮอดตี 1 11 ฮอดตี 1 12 นี่หาหม่องลงบ่ทันได้ได้
เออ เล่นฮอดวันที่ 11
เออ มื้ออื่นไปตั้งฮ้านที่ มื้ออื่น บ่มื้อนี้
บ่ยากครับ ต้องตั้งอยู่แล้วครับ
ตั้งอยู่ แต่ว่าบ่แม่นสิได้ใส่ชุดขาวตั้งฮ้านติ
คือได้ใส่ชุด
เอามื้ออื่นไว้ใส่ชุดขาวเด้อล่ะมื้ออื่น พิธีบวงสรวงเด้
โอ้ย ตั้งฮ้านแล้วคนไปจังใส่ชุดขาวกันได้
ไก่ขาวคือว่าไข่เจียว บักเหลียงมาทับ
เรียกว่าจ้ะ อยู่ข้างวัดติ
ครับ
เออ ข้างวัด
หลวงพ่อพาแม่เสียเบิ่งไก่ขาวมันคือว่าไข่หลวงพ่อ มันมีไข่ไหนกันเหมือนว่าเพิ่นบักเหลียงมาทับ แม่น้อยตอบคือบักเหลียงมาทับ บักไข่
แต่แนวสิมาเว้าเนาะ
ไปไปไป ยังอุปกรณ์
มาแล้ว งุบงับงุบงับออกมา ไปใส่น้อยไปเนาะ
โอ้ย ยาย ยาย ยายมาเบิ่งป้าป้าหน่อยเร็ว ยายมาดูป้าป้าหน่อย มันจะเหมือนพี่แบงค์อะ กลายเป็นพี่อะไรไม่รู้น่ะ
บ่มีหม่องไปหากินแถวมื้อนี้ บ่มีหม่องไปหากินแถวมื้อนี้
เห็นห้วยแวบๆ อยู่ครับ
เอาหนองนี่ได้หากินบ่ได้ติ
มื้อนั้น <laughs> มื้อนั้นอยู่ไหนวะครู ที่เอาย่างไปพุ้นน่ะ
อยู่ไอ้สระแก้ว
สระแก้ว
ที่เจ้าย่างไกลๆ น่ะ สระแก้ว
อยู่สระแก้วมื้อแรกเลย วันที่ 1 เลย
มื้อพักแรมติ
ครับ มื้อวันที่ 1
ย่างไป 7 โลไปบ้านป่า
มี
ถือผู้เฒ่าตั๋ว
ได้บ่ล่ะบัดนี้
บ่ครับ ผู้เฒ่าบอก ย่างบ่ไกล เขาว่าอยู่โลกว่าเนี่ย ได้มีแต่ตัวใหญ่ เพิ่นบ่หวง
ย่างไปฮอดบ่เป็นบัดนี้
ฮอดบ่เป็นเลย
กลับคืนเด้บัดนี้
โทรเอิ้นรถไปหา <laughs> 7 โล
ปักพิกัดได้ 10 โลเลยติยัง นี่ <laughs> เอา แผนกเวทีแล้วแล้วครับ ตอนนี้แผนกประดับกำลังสิเข้า แล้วแต่เช้าจะได้พักผ่อน จะได้มีที่หลับที่นอนเนาะ ทีมงานลูกๆ เขาก็ได้เวลากางเต็นท์กางหม่องอยู่ละ เอา กำลังลงของทางนี้พอดี ยกขึ้นมาแล้วครับ ยกขึ้นมาแล้ว แม่น ว่ามีโผงนั่นอยู่ มันเข้าไปอีกบ่ได้บ่ สังกะสีตัวนี้ปลดออกก็ได้ เพราะทางนี้มันเป็นหม่องจอดรถอันนั้นเขา รถข่อยสตาร์ทบ่ติดซะนี่ ได้อยู่ไหมเมื่อคืนนี่ไหม มันเป็นแบตแห้ง แต่ว่าหัวขึ้นเกียร์แล้ว มื้อแลงย่านได้อยู่อยู่เลยนี่ เออ ฮะ มันขึ้นเกียร์เป็นเดือนแล้ว ขึ้นหัวเป็นเกลืออยู่น่ะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พอดีพ่อหมดจุ่มแล้วเอาน้ำมาให้
อ๋อ มาฮอดแล้วติ
แม่นแล้ว
อ๋อ มื้ออื่นว่าสิเอาไปจักแพ็คก็มื้ออื่น 500 ติ
ฮะ
มื้ออื่น 500 แพ็คบ่ มื้ออื่นไปพุ้นแหม ไปอัน
บ่ ไอ้
วัดบางปิ้ง
เท่าไหร่นะ มัน 1,200 ขวด
โอ้
1,200 ขวด
แพ็คละ 12 ติ
ครับ
โทรกวนแล้วป๋ามาส่งนี่นะ น้ำกินหมดซั่นดอก ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณป๋าหมดจุ๋มพร้อมทีมงาน ส่งให้ครับ เอาเต็นท์ออกมาอีกก็ได้ตั๊ว หลังนี้กระเถิบออกมาอีกก็ได้ ให้เขาได้กางเต็นท์น้อยทางนั้นนะ เต็นท์ใหญ่เฮาอยู่นี่ออกมาอีกเด้อ นี่ขอแรงยกตัวนี้ออกมาอีก จะได้วางเต็นท์น้อยทางหลังหวาน ยกอันนี้ออกไปทางในละเด้อ เต็นท์ใหญ่ ฮะ
กางไปแล้ว แล้ว
ปล่อยเราบอกเขาไป ทางนี้มองรถอันนั้นเขา รถอัน คนมาเบิ่ง เสียมาไปใส่ซั่นน่ะ ออกมาทันบ่ซั่น ออกมาทันบอกมาพี้ติซั่นน่ะ
อันไว้นี่ลูกบ้านคือพอดี
ใช่
ห่างกันนี่แล้ว
มันสุดเด้ จอดจังได๋ล่ะจังสิ พิจารณาเบิ่งเขา เอา ใส่
ดีแล้ว
ไว้หั่นล่ะ กุ้งมันใส่อีหยังหลายเดี๋ยวนี้ คันขาวอยู่ทางพุ้น เออ ก็พอละสั่งไป เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง